ค่ะชื่อติ๋มนะคะอยู่เป็นอาสาอยู่มิตรภาพนะคะ ความภูมิใจที่ได้เข้ามาทำงานที่รักษ์ไทยเนี่ยรู้สึกว่า จะภูมิใจประมาณเหมือน เมื่อก่อนอะชีวิตเราเคยทำงานเกี่ยวกับโรงงานใช่ไหมคะก็จะทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานตามที่หัวหน้าสั่งแต่ตอนเนี้ยคือที่รักษ์ไทยเนี่ยคือมันไม่ได้ทำงานตามที่หัวหน้าสั่งคือมันเราก็ไม่ได้ทำงานกับเครื่องจักรคือไม่ได้ทำงาน กับตรงนี้คือมันทำงานกับสิ่งมีชีวิตก็คือกับคนคือการช่วยเหลือคนการทำให้คนได้มีชีวิตเปลี่ยนหรือว่านู่นนี่นะก็ แล้วมันมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ได้ที่เนี่ยมี ได้ให้โอกาสให้เราอ่ะได้พัฒนา ระบบสมองด้วยให้เราคิดว่าเราจะต้องทำอะไรต่อกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเขาก็มี ให้เรา มีโอกาสให้เราส่งให้เราไปได้รับรู้สิ่งใหม่ๆ ประมาณนี้